เกษตรยุคใหม่นะครับเนาะ เกษตรยุคใหม่ก็คือสิเป็นเกี่ยวกับการดูแลสวนผักขึ้นฉ่ายตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผม สูตรนี้บ่เคยเปิดเผยมาก่อน สูตรนี้เป็นสูตรของคนเมืองหนาวเคยทดสอบปลูกเองนะครับ ตั้งแต่ที่ยังไม่มาทำคลิปทำอะไร เคยทดสอบปลูกมาแล้ว และก็ได้ผลจริงนะครับ ลำก้านก็ใหญ่ใหญ่มากสำหรับก้านขึ้นฉ่ายนะครับ ก็คือมื้อนี้คนเมืองหนาวสิพามาเฮ็ดเป็นสูตรเริ่มต้นว่าคนที่ถามผมว่าตอบคอมเมนต์อาจจะมีคอมเมนต์ขึ้นนะครับ ว่าเริ่มต้นทำยังไงนะครับ สอนแน่กะคนเมืองหนาวบ่ใส่คำว่าสอนดีกว่า ผมเป็นคนวิทยากรเว้าให้ฟังนะครับ จากประสบการณ์จริงดีกว่า แล้วให้ทุกคนที่เป็นแม่ๆพี่ๆอานะที่เป็นเกษตรอยู่แล้วเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้เองแล้วก็จะให้สูตรระยะท่อเท่าไหร่ทำยังไงไปกันเลยครับผม ส่วนใครมีกระดาษให้จดเอานะครับ ผมจดเอานะครับ ก็เป็นผ้านี่ครับผ้าพื้นช่ายนี่ครับระยะความยาวเขาก็อยู่ที่ประมาณน่าจะเป็น100 เมตรนะครับสำหรับผ้านะครับผ้าที่ว่าเป็นผ้าดำนะครับ ที่ผ้าขึ้นช่ายนี่ประมาณ100 เมตร ปลูกแต่รอบหรือประมาณ8ผืน9ผืนกะพอดีแล้วนะครับ8ผืนถึง9ผืนทางที่ดีซื้อ10ผืนไปเลยนะครับเนาะให้มันเป็น10ผืนต่อรอบนะครับมื้อนี้คนเมืองหนาวสิให้สูตรก็คือว่าสิพามาเบิ่งสวนที่ว่าเคยปลูก แต่ว่าบ่แม่นสวนที่เป็นของตาที่ไปรีวิวมาแต่นี่เป็นสวนที่เป็นสวนต้นแบบที่ปลูกอยู่นี่ที่คนเมืองหนาวไทยเนาะระยะท่อสปริงเกอร์ครับเฮาที่เอาสปริงเกอร์นี่ครับท่อประมาณนี้นะครับถ้ามีกระดาษจดไว้เลยนะครับ ทุกคนครับอันนี้คือเป็นพอดีแล้วที่สุดแล้วที่เพิ่นเฮ็ดท่อตัวนี้นะครับ เป็นท่อยาวที่ซื้อมา3 เมตรนะครับท่อ6หุนนะครับ6หุนนะครับที่เป็นท่อสปริงเกอร์6หุน ตัวท่อเมนยาวเนี่ยครับที่วิ่งน้ำผ่านมาเป็นท่อ2 นิ้วนะครับท่อ2 นิ้วทุกคนท่อ2 นิ้วครับบัดนี้ความกว้างของล็อกเนี่ยคือตีเป็น4มันอยู่ประมาณ4 เมตรนะครับ4 เมตรของล็อกแล้วแต่เฮาสิวางพอดีของความกว้างสปริงเกอร์มันยิ่งหากันได้แล้วครับ4 เมตรเนี่ยเพราะว่าความตกมันตกประมาณจาก3 เมตรเนี่ยน้ำสิตกแล้วครับ มันก็สิไปลงร่องพอดีนะครับ ที่จริงมันเฮ็ดไข่อยู่ร่องตีบ่ตรงนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับก็คือต้องให้ร่องมันไข่มาอยู่ประมาณจักให้มันอยู่คว่ำกันนะครับ ทุกคน สูตรอีหลีที่ปลูกใส่ก็คือสิเป็น เฮ็ดให้หนานฉ่ายเนี่ยให้มันสูงจากระดับน้ำนะครับ ทุกคนครับ ให้มันสูงจากระดับน้ำบ่ให้มันหึมภาษาอีสานเอิ้นว่าหึมหรือแฉะ ไม่ให้มันแฉะหรือน้ำซึมน้ำขังนะครับเนาะเพราะว่าขึ้นฉ่ายนี่สิมักน้ำที่แบบว่าจังไดล่ะเขาเอิ้นว่าบ่ให้เป็นน้ำขังนะครับ ทุกคนครับ สิเข้าใจอยู่ดอกเนาะสำหรับ คุณแม่ อันนี้สูตรนี้คือสูตรคนเมืองหนาวเคยปลูกมาแล้ว อันนี้สูตรแปลงตัวอย่างนี่ก็คือของคุณแม่คนเมืองหนาวเองนะครับ เป็นแปลงตัวอย่างนี่ ครับ อันนี้เพิ่นหว่านอยู่บ่กะหล่ำกะ รอบสองน่าจะเป็นกะหล่ำหรือเป็นคะน้าครับ น่าจะเป็นคะน้านะครับ ที่มันห่างๆนะครับ แล้วครับวิธีการที่เอาเม็ดผักมาลง ให้ใช้วิธีการเอาป๋องแป้งนะครับ เพราะว่าเม็ดขึ้นฉ่ายนี่สิส่ำกับฮูป๋องแป้ง แล้วเราก็ สิชิดไปเรื่อยๆบ่ให้มันตกเม็ดใกล้กัน นี่ครับแล้วก็จังคืออันนี้จะเป็นคะน้าเนาะทุกคนครับ อันนี้คือเป็นคะน้าเขาจะเอาความห่าง ประมาณจัก3 นิ้ววัดเบิงนี่ครับ3 นิ้วสิอันคะน้าเนาะ แต่ขึ้นฉ่ายนี่คือให้ตกใกล้กันได้ไม่เป็นไร บานทีได้จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเราเอาจำนวนต้นเนาะทุกคนครับ ได้หลายรอบบัดนี้สูตรนะครับ สูตรก็คืออันนี้คนมะนาวสิเว้าไปเรื่อยๆก่อนการเฮ็ดผ้า นะครับ เขาเพิ่นสิมีเสียกนำ เสียกที่ใส่ซอยที่เราบ่ต้องไปใส่เกี่ยวกับ ลมแห้งมันก็บ่พังนี่ลมมาจากรอบก็บ่พัง เพราะว่าตัวเสือกนี่สิยืดหยุ่นครับช่วยการยืดหยุ่น ของ ห่านขึ้นฉ่ายเนาะ แล้วก็สิมีไม้ผสมนำตัวคานตัวหั่นครับ แล้ววิธีมัดเพิ่นสิเป็นผ้าตัวนี้ มันสิมาจากผ้าถูพื้นหรือผ้าพรมเช็ดเท้าที่ยังไม่เคยใช้เลยเป็นเศษผ้าที่เอามาดึงออก เอามามัดผ้าตรงกลางครับเนาะ มัด เพราะว่าหยังตัวนี้มันสิบ่คือเชือกไนลอน ถ้าเชือกไนลอนเนี่ยยามลมแห้งๆมันสิขาดครับเฮ็ดให้ผ้าเฮาขาดไปเลย นะครับ บำรุงรักษาบ่ได้แต่ตัวนี้สิผุยุ่ยไปแต่ ตัวผ้าตัวนี้เนาะทุกคนครับอาจจะเข้าใจเนาะ ครับต่อนะครับต่อก็คือ ต่อไปเลยนี่สิเป็นผักขึ้นฉ่ายนี่ นะครับผักขึ้นฉ่ายนี่สิเป็น ถ้าขึ้นแบบนี้แล้ว ครับอันนี้คือแปลงที่ลงไม้นะครับ อันนี้จบไปแล้วนะครับ การตีแปลง แล้วก็การขึ้นผ้านะครับ ความกว้างก็อยู่ประมาณเท่ากับ 4 เมตร เท่ากับท่อนะครับของเสานะครับ เสาขึ้นฉ่ายเนี่ย4คูณ4ไปเลยนะครับ จะใส่กี่ผืนก็วัดดูเอา มันจะบรรผ้า2ผืน สำหรับความกว้างของช่องเนาะทุกคนครับ ผ้า2ผืนต่อช่องหนึ่งนะครับ ดึงมาเลย สิปลูกคนเมืองเคยปลูกมากก็คือระดับ10ผืนกำลังพอดีนะครับ10ผืนกำลังพอดีนะครับ แล้วก็กะเอาว่าเราสิปลูกประมาณใดซ้ำใด แล้วการตีแปลงท่อคุณแม่ก็ต้องวัดเบิ่งว่า ระยะของ4เมตร นี้ พอดีไหมกับร่องกลางนะครับ ให้มันตกลงพอดี อย่าลืมนะครับ เคล็ดลับที่สำคัญก็คือห้ามให้ตัวแปลงต่ำเท่ากับระดับพื้นร่อง ทำร่องให้คูให้สูง เพื่อจะไม่แฉะ เพราะผักขึ้นฉ่ายกับผักพวกนี้จะไม่แฉะนะครับ อันนี้คนเมืองหนาวให้สูตรเลยนะครับเด้อ สูตรนี้ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งผักฝั่งพุ้นครับ ครับ อธิบายยาวเลยครับ บัดนี้ต่อจากนี้ การที่จะทำให้ขึ้นฉ่ายมีรากฝอยนะครับ เฮาก็ต้องการราก มันก็จะทดแทนกันจักหน่อย เฮาต้องใช้วิธีการเอาแกลบมาโรยนะครับ แกลบนี่จะทำให้รากฟู รากฝอย ทำให้รากผักของเราไปได้ดี มุดไปได้เนาะนะครับ ทุกคน บ่ให้ดินมันอันนี้ บ่ให้ดินมันไอ้แน่นนะครับเนาะ แล้วก็ยกแปลงประมาณนี้ อันนี้คือแปลงขึ้นฉ่ายนะครับ ทุกคนครับ นี่ บัดทีนี้ต่อนะครับ พอผักเราขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เราจะมีฉีดยานะครับ ยาบำรุงใบ ถ้าตอนแรกนะครับ บำรุงใบบำรุงหมัดแค่นั้นเอง ยังไม่เป็นไร แต่ถ้าพอใบขึ้นประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 2 พอใบขึ้นประมาณนี้แล้ว สิมาฉีดยาเกี่ยวกับใบราซอย ถ้าขึ้นฉ่ายส่ำนี้แล้วเด้ครับ ทุกคนครับ อันนี้คือให้เปรียบเทียบระดับขึ้นฉ่ายส่ำนี้นะครับเนาะ สิมีใบราซอย อาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งเดียวพอ ใบรานะครับ ใบราหรือกลัวที่ว่ากลัวใบลายใบอะไรเนี่ยครับ ช่วยเพื่อให้พยุงตัวใบไม่ให้โดนฝนโดนอะไรตายไป แล้วเราจะเว้นประมาณสัก 4-5 วัน อาทิตย์หนึ่งฉีดสองรอบก็ได้ฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนที่เตรียมไว้นะครับ อันนี้จดให้ดี หนึ่ง คนเมืองหนาวใช้สูตรฮอร์โมนก็คือ พลาดครับ เพิ่มครับ กากน้ำตาลที่เฮาซื้อมานะครับ กากน้ำตาลเฮาซื้อมานี่ ประมาณ 4 ช้อนถึง 5 ช้อนโต๊ะนะครับ เฮาตัก ตัก ตัก 5 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มาละลายในน้ำ 1 ลิตรนะครับทุกคน อันนี้สูตรบำรุงคนเมืองหนาว ฉีด 3 มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง หรือ 4 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งก็ได้ครับ ตัวเนี้ย ตัวบำรุงเนี่ย ฉีดไม่พร้อมกับยาอื่นก็ได้ ไม่พร้อมกับตัวไหนก็ได้นะครับ 4 วันหรือ 5 วันก็ได้ หรือจะเอาพร้อมกับตัวบำรุงก็ได้ แต่ต้องใช้วิธีการเอากากน้ำตาล 4 ช้อนผสมน้ำ 1 ลิตรครับ น้ำพอลิตร 1 ขวดลิตรนะ ขวดโค้กลิตรเฮาเนี่ย มาผสมกากน้ำตาลสดๆเลย ประมาณ 4 ช้อนก่อน บัดนี้เอาหมักไว้ให้เป็นประมาณจัก 5 มื้อ ให้น้ำนี่เป็นน้ำหมักที่ดีก่อนนะครับ พอเป็นน้ำหมักที่ดี เฮากลับกันอีกเทื่อนึงครับ เอาน้ำสปริงเกอร์เฮาตัวที่เฮาใช้เป้เฮาเนี่ย 30 ลิตรบ่ หรือเท่าไหร่ หรือ 25 ลิตรนะ ใส่แค่ช้อนเดียวของน้ำที่ผสมแล้ว กากน้ำตาลนะ ช้อนเดียวเด้อครับ ใส่แค่ช้อนเดียวนะครับทุกคน นี่ตัวนี้จะช่วยบำรุงใบ บำรุงก้านให้เขียวให้ทนต่อโรคเนาะ ทุกคนครับ บัดทีนี้ปุ๋ย ปุ๋ยนี่เริ่มแรกเลย สมมุติว่าผักขึ้นฉ่ายเฮาขึ้นประมาณนี้ ประมาณจักให้มันใบเกิด เฮาสิมีสูตรวิธีการล่อปุ๋ยยูเรียนะครับ ล่อยูเรียให้มันหนี ให้มันหนีความชื้น ให้มันหนี ให้มันพุ่งขึ้นมาก่อน เพื่อผักสิบ่ได้นอนนะครับ ล่อยูเรียรอบแรก ผมเคยเฮ็ดประมาณล่อประมาณจักสามรอบนะครับ สำหรับยูเรีย ยูเรียนี่อันตรายนะครับผม ล่อยูเรียแล้วต้องใช้วิธีการเอาน้ำรดทันที ถ้าได้เอายูเรียลงพื้นต้องใช้วิธีการรดน้ำทันทีนะครับ เพราะว่าต้องล้างลงให้ลงดิน เพื่อบ่ให้มาถืกใบเฮา มันสิเสียใบผัก การใส่ปุ๋ยทุกครั้ง ปุ๋ยอะไรก็ช่าง ให้รดน้ำตามเสมอทุกรอบนะครับ นี่คือมันจะใบลายก็อาจจะเกิดจากตรงนี้นำคือกันนะ พอเอายูเรียล่อเนาะครับเนาะ เบิบผักเฮาขึ้นประมาณนี้แล้ว เฮาก็สิใส่ปุ๋ยสูตรจักหน่อยมาหว่าน เพื่อลดต้นทุนเฮา เพราะยูเรียมันแพง ปุ๋ยสูตรมันก็บ่แพง ลดจักหน่อย บัดนี้ก็รดน้ำตามทุกรอบนะครับทุกคน เอาตามความพอดีของเฮานะครับ พอระยะผักก็ประมาณ 20 กว่าวัน 30 วัน ผักประมาณนั้น ก็เริ่มสิได้เก็บแล้ว ประมาณที่ขึ้นได้ส่ำนี้แล้วเนาะ อันนี้สูตรของหนาวเนาะทุกคน ครับ ครับ ต่อนะครับ พอได้อยู่ครับ EP นี้จะเอาให้จบเลย การฉีดตัวรักษาใบลายรักษายังไงเนาะ ตอบนะครับ ใบลายรักษายังไงก็คือการรักษาใบมันเกิดจากรา หนึ่ง ราสนิม หรือราเพราะฝน ราเพราะเราทำเอง ก็คือเราเอาปุ๋ยมาหว่าน แล้วมันโดนปุ๋ย แล้วมันทำให้ตัวความเค็มของปุ๋ยเกาะอยู่ใบ แล้วเราก็หนีไป มันกลายเป็นด่าง ด่างมันก็ทำให้ใบผักเราเป็นราได้ เป็นรอยกัด รอยเค็มได้ ถ้าเราไม่รดน้ำ เราต้องรดน้ำทุกครั้งที่ใส่ปุ๋ยหรือทำอะไรกับผักนะครับ แล้วอีกสุดท้ายก็คือถ้าฝนตกนะครับ ฝนตก แม่ๆ ก็ต้องมารดน้ำนำตามทุกเทื่อ เพราะว่าหยัง ฝนมันเป็นกรด แต่เฮาก็รดบ่ได้ ถ้าหน้าฝนเฮาก็คุมบ่ได้ เพราะว่าฝนไหนสิตกไหน เฮาสิมาไล่รดผักซุมื้อก็บ่ได้ เฮาต้องใช้สูตรไปทาหายาเคลือบใบ ร้านยามีนะครับ ร้านยาบำรุงพืชมี ยาเคลือบใบเป็นยังไง เขาจะให้มาทันที เราจะฉีดอาทิตย์ละครั้งสำหรับยาเคลือบใบ ฝนตกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเฮาเคลือบใบไว้แล้วนะครับ เคลือบใบบ่ให้ใบมันเป็นน้ำจับได้อิหยังซี้ล่ะครับ ประมาณนี้ สุดท้ายนะครับ หลังที่เราจะเก็บผักเนี่ยนะครับ หลังที่เราจะเก็บผักขาย เราต้องรอทิ้งช่วงไปประมาณ 1 อาทิตย์ พออาทิตย์ขึ้นแล้ว 7 วันขึ้นแล้ว เราเริ่มที่จะเก็บผัก แล้วในช่วง 1 อาทิตย์บ่ต้องบำรุงหยังเลยนะครับ ผักจะแข็งตัวขึ้น รอก็คือว่าสมมุติมื้อนี้แม่ฉีดแล้วเนาะ เอา สิเก็บผักแล้วเนาะครับทุกคน รออีก 1 อาทิตย์ก็คือไม่ต้องใส่อะไรเลย ไม่ต้องรดอะไร ไม่ต้องบำรุงอะไร ผักรอเก็บนะครับ คืออาทิตย์หนึ่งมาเก็บ หรือรอจนต้นมันแข็ง ต้นมันสิแข็งไปเองนะครับ ต้นมันสิแข็งไปเอง ถ้าเฮาย้านเฮารดบ่ได้ เฮาก็รดน้ำให้มัน น้ำเนี่ยบ่ต้องรดก็ได้ เพราะว่าต้นมันสิบ่แข็ง มันสิอัว ก็คือรอ พอมื้อเฮาลกอะ เฮาจั่งรดน้ำ เพื่อที่สิถอนผักได้ นั่นแหละครับ สูตรเด็ด รับรองหวังว่าทุกคนสิเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ คนเมืองหนาวก็หาให้ได้ส่ำนี้ อันนี้ความสูตรที่ว่ามาจากการทำมาจริงๆ ของคนเมืองหนาวนะครับ ที่ให้ไปวิธีการนี้คือโอเคแน่นอนนะครับ